เรียบร้อย <laughs> ไอ้ Fuso Fighter ครับ Fuso สองสี่ศูนย์ ได้ได้วางหันว่าได้ได้ก็
แกเลย
วางหันว่าว่าได้ได้ก็ ซอยแน่บ่ <laughs> ซอยแน่บ่สั่นเอ้ย
พักยางพักยาง
เกม แล้วพักยาง
พักยาง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยางร้อน
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดยางร้อนพักยางเฉย้
โอ ยางร้อนพักยางไว้ <coughs> เกมครับเกม <laughs> แรงเกิน มามาลงมาเกาะโซลงมาเกาะโซ
โอ้ข้างหน้าเกาะไม่ได้ดันไม่ได้บ่ ข้างหน้าไม่อยู่เกาะ
บ่มีจังหวะดัน
ข้างหน้าไม่ได้บ่
ได้อยู่บ่มีจังหวะดันเด้
เพราะเห็นคุณหรอขอมันดูมันต้องขาด
เกาะกันซ้นรถบ่ได้บ่
ฮะ
ฮะเกาะกันซ้นรถบ่ได้บ่
โอ้ยบอกเป็นเล่าเลย
<laughs> เรียบร้อยไหนไหน
แล้วเมียงน้ำแรง
ไหนหอนให้ฟังหน่อยหอนให้ฟังหน่อย <laughs> ของแท้ เอาเดี๋ยวดันดากหน่อยจักหน่อย จะได้ไหม เฮ้ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้น มันฟรีมันฟรี
จ้าบอกว่าบอก
เอาเลยเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เอาเลยป่ะ
ติดหางเลย สายโหดสายโหด ว้า
เรียบร้อยขึ้นแล้วครับ ไอ้น้ำโคกสองขวดเด้อ <laughs> เชฟอง ตอนนี้เขาก็ ตีลานลงมาหอดข้างหลังแล้วครับตรงนี้ <coughs> ตีลานลงมาถึงข้างหลังแล้วนะครับ กะ เดี๋ยวพอ เทเต็มตรงนี้เนาะ เทเต็มบริเวณนี้เขาก็สิ ปาดกล้องปาดปาดจอมมาปาดจอม บ้านผมเรียกตัดจอม ทีนี้เขาก็ที่ถม ไล่เอาระดับเข้ามาเลยครับ เอา อ่า ซีรีส์ห้าหน้าเลด <coughs> แคปเลด อ๋อ อู่ชอเจริญทรัพย์ โอ้ทะเบียนยังไม่ได้โอนหรือเปล่านี่ ยังเป็นสระบุรีอยู่ ฟังเสียงนี่น่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด อี นะครับ ฮึ เออ เอาคอนเทนต์จัด <laughs> เอากระดึบกระดึบมากเลย มันเป็นคลื่นล่องรถเกี่ยวครับ บอกล้าปาดร้ายปาดร้ายครับ ยานทางใต้เป็นขี้ตมเดี๋ยวมันสิจม นี่ครับแคปเลด ใส่หมวก อู้ทรงสวยอยู่นะ นี่ เสียงนิ่มๆนะครับ กระบะสวยๆนี่ครับหมักแต่แล้วนี่แหละครับกระบะนะ <coughs> อ่าหมักคล้ายๆของกระบะของสามิตรนะครับ มัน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 เบิ่งคืออย่างมันโล่งตาดีครับโล่งสบายตานี่ นะมันเป็นลอน ต่างจากกระบะอันอื่นนะที่ที่เป็นเอ่อมี มีคาดตรงกลางน้ำสาม สามช่องหรือเปล่า แจ๋วครับ อืม อันนี้รถเพิ่งมาตอนก่อนเที่ยง ก็สวยๆครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครมาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับผมบ่าวเนสก็สวัสดีครับ